Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
ครับวันนี้ก็จะมาลองเล่น Knight ครับ Knight สายโล่เนาะ หลักๆนะครับก็จะมี skill ที่อัพมามาอันนี้ก็ stun นะครับ stun ศัตรูเนาะนี่ก็ลดธาตุนะครับลดธาตุก็คือว่าทำให้ ศัตรูกลายเป็นธาตุมืดเนาะ ทีนี้ ผมก็จะยัดดาบเป็นโจมแสงนะครับก็คือว่าทำให้ศัตรูเป็นธาตุมืดแล้วก็ยัดโจมแสงใส่มันก็จะช่วยให้เราตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ buff damage ครับตัวนี้ damage แล้วก็สะท้อน อันนี้ buff aura defense นะ buff ป้องกันครับแล้วก็ link link ก็คือ เป็นการ แชร์ damage ครับ ก็คือเราเราเราต้องตีกับเพื่อนก่อนเนาะถึงจะใช้ skill นี้ได้แล้วก็แบ่ง แบ่ง damage เนาะรับ damage มาห้าสิบเพื่อนเราก็รับห้าสิบประมาณนั้นครับ ต่อไปครับก็จะเป็นดาบเนาะดาบก็ ดาบร้อยเจ็ดสามครับโจม ส่วนชุดตัวนี้ผมจะใช้เป็นชุดชุดหลบนะครับ ออฟหลบ โล่โจมครับ ประดับก็ใส่ประดับบอสครับประดับบอส มามาติน มีบล็อก damage แล้วก็มี มูต้าครับ มีกันดำเนาะสองอัน ก็ หลักๆก็จะเล่นง่ายๆครับก็จะเล่นประมาณนี้แหละครับ ตอนอยู่ใน อ่า ก็เป็นอาชีพที่นิยมนะครับนิยมมากในการเล่นสงครามเนาะ เล่นสงครามก็จะก็ถือว่า god นะครับก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งครับก็สูสีกับ Knight Shadow นะครับ สองอาชีพนี้พอๆกันเลยครับให้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเลย แต่ฝรั่งบางคนก็จะบอกว่าไนโลเนี่ยเก่งกว่านะครับถ้าเกิดของเท่าเท่ากัน เพราะว่ามันมีรสชาตินะมี stun ด้วย โจมตีกายภาพครับ ก็จะไปลองตีบอสดูนะครับ
A few moments later.
มาลองกับบอสธาตุบ้างนะครับ โอเคครับ step แรกนะครับผมก็จะ stun ก่อนเนาะ ไม่ติดว่ะ stun cooldown โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดอันแล้ว stun cooldown สามวินะครับ ติด stun นั้นนะครับท่านผู้ชมก็จะลดธาตุเนาะ อ้าว stun ไม่ติดว่ะ ครั้งนั้นก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็จะกดลดธาตุนะครับ กด drop ก่อนเนาะ อ่า skill นะครับ skill นี่คือลดธาตุนะครับ เวลาเราลดธาตุเราก็จะตีตีแรงตีแรงขึ้นเนาะนะครับ อันนี้คือ skill ลดธาตุนะครับ อัพได้ตอนเลเวลร้อยสี่สิบเนาะ เป็น skill ลดธาตุทำให้ศัตรูกลายเป็นธาตุมืดนะครับ ทำให้ศัตรูเหลือธาตุมืดเวลหนึ่งนะแล้วก็ดาบผมก็จะยัดโจมแสงนะครับท่านผู้ชม เป็นดาบร้อยเจ็ดสามเนาะ ส่วน damage ก็จะแรงนะครับ ก็ถือว่าตีเร็วตีแรงเพราะว่าเรามี buff ช้างกับ buff จากัวเนาะ มี buff ซอด้วยครับ ก็จะตีเร็วขึ้น ความอ่า ความเร็วก็จะเหลือห้านะครับ โอเคครับ ก็มาลองตีบอสธาตุแบบไม่ buff สัตว์ดูนะครับ เอาแบบ pure ๆเนาะแต่ว่ามี buff มี buff ซอเนาะ buff ดันกล่องนะครับ โอ้ถึงว่า ลองดูนะครับ ตีธรรมดาเนาะธรรมดาก็ที่เท่าไหร่ แปดหมื่น ที่ที่ละหมื่นนะครับแปดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแสนหรือเปล่าเมื่อกี้วะ แปดหมื่นเนาะ ขี้แปดหมื่นขี้แดงหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับ stun ลอง stun ดูนะครับ ปับ stun ติดนะ เอาลองลองลดธาตุนะครับ เอฟ สามลดธาตุเนาะ skill ลดธาตุนะครับ ตีสองแสน อ่าจากเท่าไหร่ครับจาก ขี้ส้มตอนแรกแปดหมื่นเป็นสองแสนใช่ปะ เป็นสองแสนแปดขี้แดงเท่าไหร่ครับขี้แดง ขี้แดงจะอยู่ที่ อ๋อสามแสนกว่าเหรอ ก็โดยประมาณครับ ก็ถือว่าตีบอธาตุได้นะครับ แต่ก็ถือว่าช้าอยู่เนาะ ถ้าเทียบกับเอ็กโลกถ้าเทียบกับโลกนะครับโลกหน้าไม้ครับ ถ้าเทียบกับโลกหน้าไม้ก็ถือว่าช้ากว่าเนาะ ประมาณนั้นครับ ข้อดีคือว่าป้องกันเราเยอะเนาะป้องกันเยอะแล้วก็ เลือดก็ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย แล้วก็ มีลดธาตุนะครับ skill ลดธาตุแล้วก็ skill link อันนี้คือ skill link นะครับ แต่ว่าเราต้องปาร์ตี้ก่อนเนาะเราเราถึงใช้ได้ครับ เพราะว่าเราลิงก์นี่ก็คือว่าเป็นการ แบ่ง damage ครับ แบ่ง damage ให้คนที่ตี้เนาะ ก็คือได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรารับ ห้าสิบ เพื่อนเราก็รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะแบ่งแบ่ง damage กันเนาะ ประมาณนั้นนะครับ